สวัสดีค่ะ อยู่กับอู่ผู้ใหญ่แปะเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันในช่วงเช้าๆเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอเจ้าตัวนี้เลย เป็นรุ่นในตำนานอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ HINO นะคะ สมอเงินค่ะ เป็นหัว FC นะคะ เป็นหัวตอนเดียวค่ะ เครื่องคู่ตัวคันนี้นะคะ เป็น JO7C ค่ะ ปั้มสายนะคะ เครื่อง 5 สูบ 175 นะคะ เป็นเครื่องธรรมดาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับสีน้ำเงินแก้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่ไม่เก่าเลยนะคะ เป็นสีที่ไม่เก่าเลย ใช้งานไปสักพักสีก็ยังสวยสดนะคะ คันนี้นะคะเดินทางไปที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เจอทักทายกันได้ที่ปราจีนบุรีนะคะ สวยงามค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกสีเลือกลายเองนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคัน ชมสเปคการแต่ง สเปคเครื่อง สเปคกระบะนะคะ แล้วก็จะให้ พาฟังเสียงเครื่องนะคะ สเปคกระบะคันนี้สเปคมาตรฐานทั่วไปเลย3เมตร60 ฝาข้าง 50 เสา 80 ระแนง 2 ไม้นะคะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมด 2 ลูกค่ะ ยางใหม่ 6 เส้นเลย เป็นยาง825 นะคะ ขอบ 16 เป็นกระทะคิ้วนะคะ พ่นสีกระทะด้วยสีบรอนซ์สีดุมสีเหลืองนะคะ พร้อมด้วยน็อตล้อสีน้ำเงินค่ะ ถังน้ำมัน 100 ลิตรนะคะ โดยประมาณ แหนบนะคะ เราเสริมให้ balance กับตัวรถทั้งหน้าและก็หลังนะคะ ทั้งสองข้างเรียบร้อยค่ะ แหนบก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้ารับรถจากทางอู่ไปก็คือลงงานวิ่งงานได้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ทางร้านเช็ค ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนออกทุกคัน ก็สามารถ ไปวิ่งงานได้เลย ด้วยความสบายใจนะคะ มาดูด้านหลังด้วยกันนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝานกแก้วงับข้างแบบนี้เลย ดันท้ายใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับไฟนะคะ ไฟข้าง แบบนี้เลย ไฟท้ายเป็นแป้น3ดวงนะคะ เป็นขอบเลสแบบนี้เลยค่ะ จงอางนะคะ รูปการ์ตูนด้านหลังเป็นคิตตี้คู่นะคะ ก็จะย้อนแสงนิดนึงเนาะ โอเค ผ้าใบด้านหลังนะคะ เต็มผืนแบบนี้เลย มาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินท่อแล้วก็ถังลมนะคะ การเดินท่อของเราก็จะเป็นท่อ S เลส3ออก4นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นเลสล้วนค่ะ ท่อพักเป็นท่อพักเดิมจากนอกนะคะ ถังลม ระบบลม ระบบเบรกเป็นทิฟฟี่นะคะ มาดูฝาข้างนะคะ รอยเชื่อม ตัวนี้ฝาข้างไม่ได้โปนะคะ โชว์ลายเชื่อม โชว์รอยเชื่อมแบบนี้เลย สวยงามค่ะ ภายในนะคะ หุ้มเป็น VIP นะคะ เบาะหนัง VIP สีดำด้ายแดงค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ก็เสร็จล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลย คันนี้ลูกค้าก็ได้ไปลองนะคะ ลองกับช่างแล้วเรียบร้อยหนึ่งรอบนะคะ ตั้งลำพร้อมออกเดินทางค่ะ กล้องเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เป็นของเก่านอกนะคะ เอาไปไว้ใช้งานสเปรย์ยาวๆเลยค่ะ
ก็คือรถโดยสาร
นี่ค่ะ ของนอกนะคะ ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ สวยๆประมาณนี้เลยนะคะ ตัวติดรถไฟนะคะ ก็เป็นตัวใหม่นะคะ เปลี่ยนให้ทั้งไส้นอกแล้วก็ไส้ในเลยค่ะ แบบกระโปรงหน้านะคะ ถังตัวนี้นะคะ เป็นถังพักน้ำหม้อน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำปัดน้ำฝนนะคะ เติมไปให้ทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมเครื่องนะคะ เครื่องเกียร์สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างนะคะ ยกหัวนะคะ เพื่อจะให้ดูเครื่องฟังเสียงเครื่องกันชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นในตำนานอีกคันหนึ่งเลย สวยไม่สร่างนะคะคันนี้ สวยแรงทนนะคะ ประหยัดด้วยนะคะคันนี้สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถราคาประหยัดประหยัดนะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย ได้เป็นเครื่องธรรมดาด้วยค่ะ JO7C นะคะ ปั๊มสายค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันชัดๆนะคะ เหยียบให้ฟังหน่อยครับ นี่เลยนะคะ เครื่องก็นิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับหม้อน้ำเราก็เติมน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเหลวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน power ก็ดีนะคะ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย สำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามนะคะ สวยงามแป๊บนะคะ ยังดูเงาอยู่เลยสีน็อตนะคะ ยังไม่ลอกเลยนะคะ เป็นเครื่อง5สูบนะคะตัวนี้ เครื่อง5สูบค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ทางร้านก็ได้ล้างนะคะ ลงเคลือบเงาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะสวยสดเหมือนกันกับฝั่งนู้นนะคะ ประมาณนี้เลย ลายหัวนะคะ ไม่มีผุไม่มีขาดเลยนะคะความร้อนไม่มีค่ะ อ๋อมีนิดเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ลายหัวเป็นลายนี้นะคะ ไม่มีผุเลย สภาพหัวคันนี้มานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ
ยังไม่ถ่ายกับคุณลูกค้า
โทรศัพท์ค่ะ ลูกค้านะคะ ก็รับผ่อนรถเรียบร้อยนะคะ รับผ่อนรถเรียบร้อยค่ะ ก็พร้อมออกเดินทางนะคะ มุ่งสู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอก็ทักทายได้นะคะ ลูกชายอู่ผู้ใหญ่แป๊ะเพิ่งคลอดไปอีกคันค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้มองไม่เบื่อเลยนะคะสำหรับสีน้ำเงินแก้ว
ไม่ชินแล้วไปน้ำมันโก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าจะพาไปชมรุ่นไหนตัวไหนนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ได้ฤกษ์ลูกค้าแล้วนะคะ9นาฬิกา9นาที19นาทีค่ะ มุ่งสู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บีบแตรออกจากร้านเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ เจอกันคันต่อๆไปนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ